สวัสดีค่ะ สวัสดีเด็กๆทุกคนนะคะ วันนี้เรียนวิชาการงานอาชีพกันนะคะ เกี่ยวกับประโยชน์ของการจัดวางเสื้อผ้าและรองเท้านะคะ ในคาบที่แล้วเราก็รู้จักวิธีการจัดเก็บการดูแลรักษารองเท้ากันไปแล้วนะคะ ในคาบนี้นะคะ เกี่ยวกับประโยชน์ของการจัดวางและจัดเก็บเสื้อผ้ารองเท้าอย่างถูกวิธีนะคะ ประโยชน์ของมันก็จะมีหลายอย่างนะคะ ในหนังสือเด็กๆก็ดูได้นะคะ ในหนังสือในหน้าที่ สามสิบสี่ หน้าที่ สามสิบสี่ นะคะลูก อ่ะ ข้อที่หนึ่งคือ มีเสื้อผ้าและรองเท้าที่สะอาดเรียบร้อยสวมใส่นะคะ ข้อที่สอง ค้นหาได้ง่าย หยิบจับได้สะดวก ข้อที่สาม ยืดอายุการใช้งานของเสื้อผ้าและรองเท้าให้ยาวนานขึ้น จึงช่วยประหยัดค่าใช้จ่ายนะคะ มีอยู่ด้วยกันทั้งหมด สาม ข้อง่ายๆเลยนะคะ ในส่วนของวันนี้คุณครูก็จะให้เด็กๆดูในหนังสือเล่มนี้เลยค่ะ หน้าที่ สามสิบสี่ นะคะ ก็คือให้เด็กๆ เขียนนะคะ ประโยชน์ของการจัดวางเสื้อผ้าลงไป สาม ข้อนะคะ แล้วก็ตกแต่งระบายสีให้สวยงามแค่นี้นะคะ ง่ายๆเลยนะคะ เพื่อที่จะให้เด็กๆได้พักผ่อนนะคะ แล้วก็มีเวลาพักสายตาเราด้วยนะคะอ่ะถ้าเด็กๆไม่ทันข้างบนเด็กๆก็ดูในหนังสือแล้วก็เขียนได้นะคะ แล้วก็ตกแต่งระบายสีให้สวยงามตามจินตนาการของเราเลยนะคะอ่ะสำหรับคาบนี้เราเจอกันเพียงเท่านี้นะคะ ไว้เจอกันคาบหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ